สวัสดีครับผมครับผมครับผมนะผมนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> ผมอยู่ที่สวนมะม่วงนะครับ มากับทิศอึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้เกาะแข้งเกาะขาจังเลยนะ
อยากจะดังเกาะดัง
อ้าวจะพาทุกท่านมาดูสวน
กี่ไร่
สวนเก่า
กี่ไร่
ที่หลุดจองมาเนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สองสี่ไร่สองงาน
<laughs> แค่เริ่มต้นก็ผิดแล้ว
เออ
สี่ไร่สองงานกับอีกหกสิบกว่าตารางวานะครับเป็นสวนเก่าเอามาเล่าใหม่ทั้งหมด
อ่า
สงสารคนที่พลาดโอกาสไปนะครับมันจองไว้แล้วก็สูญเสียโอกาสไปไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ
ใช่
แปลงนี้ตอนนี้น้ำในขณะที่สวนอื่นๆ
อ่า
น้ำอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้มันได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเอาน้ำมาจากที่แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำท่าจีนมาจากไหนอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
ตรงข้าม
อ่าเราจะเจาะท่อระบายเอ่อท่อรับน้ำอ่ะทะลุถนนไปเลย
อ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูแม่น้ำท่าจีนเดี๋ยวนี้เอาในสวนกันก่อนเลยนะครับ
ครับ อ่าติดถนนลาดยางนะ
อ่าเป็นสวนมะม่วงแอน โคโคนัท
อะไรล่ะ
มะพร้าวนะ
โอ้โห แหมเอาซะปากิจแล้วก็ผมไปไม่เป็นเลยเออ
เออ นี่นะฮะก็คือคนที่ดูแลสวนอ่ะเอ้าเดี๋ยวบอกก่อนสวนนี้นะครับ ถ้าใครซื้อเนี่ยแถมคนดูแลให้ด้วย ถ้าเกิดจะจ้างเขาต่อหรือจะให้ดูแลต่อก็ได้เลย
เออ
ท่านตัด เอ่อไม่ต้องกังวลในเรื่องของคนเฝ้าคนดูแลเลย
ครับเขาจะรู้ตำแหน่งรู้อะไรหมดแล้ว
บางคนบางคนทำไม่เป็น
อ่า
อ่ะเข้าเรื่องกันเลย
ครับ
เนื้อที่ตรงนี้สี่ไร่สองงานกับอีกหกสิบกว่าตารางวา
อ่า
นะครับ อยู่ที่ตำบล สนามคลี
สนามคี
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
สุพรรณบุรี
เห็นไหมเขาไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าให้กับที่ดิน
อ่า อันนี้
อันนี้เป็นอะไร
ฟักทอง
อ่าฟักทองเฮ้ยเก่งรู้จักฟักทองด้วยอันนี้อะไร
อ่าฟักทอง อ่า มะม่วง อันนี้จะเป็นเขียวเสวย
เนี่ยเราจะไปอีกประเทศหนึ่ง
นี่ ดูใบ
อืม
<laughs> แต่อันนี้มันออกช่อแล้วนะกำนัน
ดูนะฮะอันนี้มะม่วงอยู่ในเขตของเรานะ
เฮ้ยโหดกมากเลยต้นแค่นั้นอ่ะ
ดูนะ อ่า อันเนี้ยอายุประมาณสามปี
อ่า
ต้นนี้นะแล้วดูต้นใหญ่นู้น มันจะมี
ประมาณเจ็ดปี
ในในสวนเนี้ยนะฮะจะมีมะม่วง สามฤดู
น้ำดอก น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เขียวเสวย
อ่า
เอ่อ
โชคอนันต์มั้งเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆใช่ป่ะอ่า
โชคอนันต์โชคอนันต์ โชคอนันต์กับสามฤดูเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนที่พันคนละพันเออ
เหรอ อ่ะหน้ากว้างทั้งหมดหกสิบเมตรนะครับลึกเข้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรได้แปลงนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสุพรรณบุรีระยะ
กี่กิโลกี่กิโล
ประมาณยี่สิบกว่ากิโล
อ่า
อันเนี้ยมันอยู่จากห่างจากแยกท่าเสด็จอะเนาะ
สามกิโล
ไอ้บ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ศีรษะ
เออสามกิโลได้ไหม ได้
ประมาณสามกิโลครับ
เออ
อ่าเรามาง่ายสะดวกสบายนะครับ
ครับ
ไอ้รอบนอกของเราเนี่ยมันจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้เลยมะพร้าวน้ำหอมจะมีอยู่ฝั่งเดียวเพราะอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ติดต่อกับ
อ่า
พี่สาว
อ่า
อ่ามันเป็นแปลงพี่แปลงน้อง
แต่พี่สาวยังไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
อืม
อ่า มะม่วงมันก็จะมีหลายเจนนะครับ จะมีรุ่น หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีจนถึงแปดปีเก้าปีสิบปีมีหมดนะฮะท่านท่านได้เปรียบตรงที่ว่ามันมีหลาย
อ่า มีหมด
generation ไง
ในในร่องนี่มีปลาไหมกำนัน
มีไม่มีไม่รู้แต่มีร่องรอยการหาปลาอยู่
อ๋อ
นี่ เขาเรียกอะไร
ข่ายตะข่าย
อ่าตะข่าย
ข่ายดักปลา
ถ้าเกิดยกมาละ
แต่มันมีปลามันก็ติดนะ
อ่า
โอ้โหมันไม่น่าติดแล้วกำนัน
ทำไมอ่ะ
ขาดซะรูขนาดนั้น
เขาวางขำๆเนี่ยข้างกลางสวนนะครับจะเป็นที่พักของคนที่ดูแลสวนอยู่
<laughs> เออ
ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่นี่
ครับ
ประปาไฟฟ้ามีข้างหน้าติดถนนลาดยางเนี่ยหกสิบเมตร
อ่า
อ่าข้อเสียมันเลยมันเป็นช่วงทางโค้งพอดี
เอ้ยโค้งก็เป็นโค้งกระบุงไงมันพูนพูนนะ
เหรอ
เออ
บางคนเขาเรียกว่าท้องมังกร
นั่นน่ะ
อันน่ะ
เออ
บางคนเขาก็เรียกว่าท้องลาย
<laughs> ร้องได้แล้วเมียผม <laughs> เออ
<laughs> เนี่ยเห็นไหม พื้นที่ทุกนั่นนะฮะและอีกอีกอีกร่องหนึ่งเขาจะปลูกพริก
อ๋อ
ตอนนี้พริกราคาแพงกิโลละร้อย
โอ้เท่ากับเม็ดละบาทเลยนะที่เขาบอกกันนะ
ใช่ ฮะ
เม็ดละบาทตัวเนี้ยเขาบอกเออ
ใช่ เนี่ย อีกอีกหน่อยก็เห็นไหมร่องเตียนนะครับเพราะว่าเพิ่งตัดหญ้ามาละร่องใหญ่นะครับมันสามารถปลูกมะม่วงได้สามแถวนะ
อ่า
ระยะร่องนี่ก็ประมาณสักสิบเมตรได้
ได้ได้
อ่าแล้วดูมะพร้าวน้ำหอมนะ
ถึงว่าไป
เขตชัดเจนนะครับมีหลักทั้งหมดละ เนี่ย ดูดิ มะพร้าวน้ำหอมนี่ยังไม่ได้กายนะเนี่ยเห็นไหมต้นนู้นน่ะดกมากเลย
อ๋อผมยืนตรงนู้นได้กินไอ้เหมือนโคโลนะมะพร้าวน้ำหอมนี่เองไง
ใช่ กลิ่นข้าวคั่วออกเลยนะครับ
<laughs>
<laughs>
เออ
เออท่านจะได้สองเด้งแล้วนะมะม่วงมะพร้าวนะครับ
อ่า
พริกเห็นไหมเห็นต้นพริกไหมแล้วเป็นพริกที่ตายแล้วแต่อีกร่องนึงเขาจะปลูกทดแทนอยู่นะครับ
อ่า อ่าอันนี้คือมันหมดมันหมดสภาพแล้วคือเก็บเกี่ยวไปแล้ว
อ่า ใช่
อ่า แล้วท่านยังได้รอบๆพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นท้องนาซะส่วนใหญ่เนาะกำนันเนาะ
อืม
เออ
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นการพื้นที่ทำนาและชุมชนนะครับ เขตพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นเขตปลูกที่พักอาศัยได้ทำการเกษตรได้นะครับอ่า
อ่า
ข้างหน้าที่ของเราอ่ะมันจะเป็นวัด
อ่า
อ่า ถ้าใครติดตามแปลงนี้นะรายละเอียดจะแจ้งชัดเจนเลยอันนี้เราอย่างที่บอกครับแปลงเก่าเอามาเล่าใหม่
อืม
นะครับเผื่อใครที่พลาดโอกาสครั้งที่แล้ว ยังทันอยู่ตอนนี้นะฮะเพิ่งหลุดมาเลยนะครับ
ไอ้ ไอ้เหล้าใหม่เนี่ยผสมโซดาผสมไอ้น้ำแข็งเราก็ใช้ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ถ้าเล่าเก่ามันจะแพงกว่า
<laughs> ไม่ไม่ใช่สุรา
ไม่ใช่ นี่ดูนี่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 
เฮ้ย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 
อันนี้เป็นฟ้าลั่น
ใช่เปล่า
ใช่ ฟ้าลั่น
อืม
เนี่ย
ดกมากดกมาก
ตากล้องถอยไปล่วงน้ำเลยนะ
อ่าไม่เป็นไร อย่าให้
เนี่ยฟ้าลั่นทั้งนั้นเลยนะครับ
อย่าให้นักแสดงร่วง นี่แต่ข้างในนี่ก็มีเอ่อมีผักสวนครัวแล้วก็ยังมีมะละกอมีโอ้โหเยอะแยะเลยนี่ว่ะ
มะละกอที่นี่นะครับเป็นพันธุ์ใหม่พันธุ์นอน
อ๋อ
เนี่ยเขานอนเอา
คือว่าง่ายๆคือก็ไม่ต้องไปไอ้ตะขอสอยแล้วตอนนี้
ที่อื่นเขามีต้นพันธุ์เตี้ยใช่ไหม
พันเตี้ย
อันนี้พันธุ์สูงแต่นอน
โอ้
ฝรั่งมันโค่น
<laughs> คือมันหมดอายุแล้ว
เออเห็นไหมเนี่ยดูลักษณะดินอนทั้งคู่อ่า
มันหมดอายุแล้วเขาก็เลยจะเอาลง
นี่
เพื่อจะทดแทนใหม่ไง
น่าจะเป็นปางสายญาตินะ
<laughs> ปางนอนไม่ใช่พระ
เหรอ
เออ
เห็นไหมสังเกตดูนะครับภาพโดยรวมนะทุกต้นนะครับ จะติดท่อหมดเลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
แสดงว่าบำรุงดี
ช่วงนี้มันเป็นฤดูมะม่วงใช่ไหมหน้านี้มะม่วงอ่ะออกหน้านี้ไหม
อืม ใช่ หน้านี้เลย
อ่า
ใช่
หน้านี้เลยนะครับก็คือในฤดูมันอาจจะราคาถูก
ครับแล้วก็ ใช่
อ่าแต่นอกฤดูสิพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
ปิอ่า
อ่า
ยางมันนะนะ
ใช่ นี่จะให้ดู นี่นะครับเป็นที่พักของคนสวนนะ
อืม
เนี่ยจะให้อยู่ต่อเขาก็ยินดีเลยครับแล้วดูต้นนี้นะ ที่เรายังไม่สุดแค่นี้นะ
โอ้โห นู่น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 
นู่น สุดท้องร่องไปนู่น
เออ
สุดร่องเลย อยากจะให้ดูก่อน
เท่ากับลึกลงมาจากถนนเนี่ยร้อยกว่ากว่าเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบเมตร
ร้อยเจ็ดสิบเมตรโดยประมาณนะ
อ่า อันนี้เป็นบ้านสวนที่อยู่กลางสวนเลยนะ
อ่า
อ่าดูอันนี้เป็นเขียวเสวย
อ่า
อ่าเขียวเสวย ดูอันนี้น้ำดอกไม้ต้นนิดเดียวดู
น้ำดอกไม้ สาเกก็มี
อ่า เห็นไหมเนี่ย ถ้าท่านซื้อไปท่านปลูกบ้านใหม่ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นบ้านกลางสวนเลยนะห้องน้ำมีไฟฟ้าประปามีหมดนะ
อืม
อ่าถ้าดูนี่ ดกไหม
ดกดกดก
เดี๋ยวจะพาเดินไปนี้มา เห็นไหมรอบนี้จะเป็นกล้วยกับมะพร้าวน้ำหอม
อ่า
ถ้ากับส่วนนี้มีสามอย่างนะผลไม้นะครับ
ครับ
สี่สาเก
อ่า
สาเกจะมีสองต้น สาเกจะมีสองต้น
อ่ามีมะม่วงมะพร้าวสาเก
อ่า
แล้วก็ยังมีที่เห็นนะที่ข้างบ้านมันมีมะนาวด้วยนะกำนัน
มีมีมี
มะนาวพริก
อะไรที่เป็นเครื่องครัวของคนไทยอ่ะพริกข่าตะไคร้
มะกรูด
มะกรูดมะนาว มะพร้าว
เออ
ส้มโอ
ไม่มีแล้ว
นี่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 
นี่อะไรนี่อะไร
แก้วขมิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
นี่
เฮ้ยทำไมมันดกเนี่ย
เอา
นี่ดูดิ
โหดูมะม่วงเบาเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวต้องถามลุงแก
เป็นมะม่วงเบาลูกมันเล็กกว่านี้มันจะหอม
เอออันนี้น่าเป็นแก้วขมิ้น
อ่ะ นี่ก็แก้วขมิ้นนะครับ
อ่า
แก้วขมิ้นก็เป็นมะม่วงที่กินหวานหวานมาก อ่ะเขตของเรานะครับ ก็คือ มันติดท้องร่องเราข้ามมันไม่ได้
อ่ะหลักนู่นไง
มันจะมีเสาปูนอยู่ แล้วจะมีหมุดอยู่ท้ายท้ายเนี่ยมันจะแคบกว่าข้างหน้าข้างหน้าหกสิบใช่ไหมท้ายนี่ประมาณสี่สิบเมตร
อ่า
อ่ามันจะแคบกว่ากันยี่สิบเมตร อ่าเห็นไหมรอบนอกเนี่ยช่วงหน้าทำนามันจะมอง
เขียว
เขียวขจีสวยงามนะครับมันดูแล้วสบายตา
อ่า ธนาเหลืองเอาอ่า
ถ้าหน้าเหลืองนี่ก็คือไม่ได้นอน
อ๋อ
ถ้าหน้าด้านนะพี่อึ่ง
ครับ <laughs> โอ้ ไม่น่ามาคู่กันเลยวันนี้
ปกติไปคู่กับคุณบอยใช่ไหมเป็นไงเป็นไงสนุกไหม
อ่า โอ้โหยิ่งกว่านี้อีกครับ
ทำไมอ่ะมุกเยอะ
<laughs> โดนอำกว่านี้อีก เขาบอกผีอำผีอำผมไม่เชื่ออะไรตอนนี้
บอยอัมเต็มๆเลย
เออ
นี่นี่นี่
พวกเดียวกัน
อันนี้มาดู มะม่วงพันธุ์อะไรมันแปลกๆไอ้ลูกกลมๆดูดิ เอออันนี้น่าจะเป็นมะม่วงเบาหรือเปล่าไม่เบาแล้วเบาจริงร่วงเลย
อ่าไง เออ
อันนี้อ่ะดูนะครับ
นี่
อันนี้ของจริงนะครับ
มันเขาไม่ได้ฉีดสารอะไรไม่ได้ใส่ไอ้แค่ยาฆ่าแมลง
ถ้ากินไปน้ำลายฟูมปากก็ไม่ต้องโทษอย่างอื่นนะ อืม ทำหน้าด้วย อือหือ
เปรี้ยวจริงๆว่ะ
หน้านี่วาดง่ายจังเลย
<laughs> พอพอ อืม ผมนานอยู่ต้นนี้อ่ะ
อันนี้มันยังไม่ได้อายุต้องเด็ดทิ้งหมด
อืมอืม แค่ไม่ถึงเอวเนี่ยออกท่อแล้ว
ปีหนึ่งไงอย่างที่บอกเรามีหลายเจนไง
ออกท่อแล้ว
เนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยตัวเนี้ยบางคนอาจจะดูว่าทำไมไม่ตัดหญ้ามันรกเดินมากลัวงูช่วงนี้นะครับชาวสวนเขาจะไม่ตัดหญ้า
ทำไมอ่ะ
เขาจะเอาไว้หญ้าไว้คุมดินเพราะมันเป็นหน้าแล้ง
อืม อืม
ถ้าเกิดเราเหลือแต่ดินเนี่ยมันจะร้อนต้นมะม่วงมันจะโอกาสเสี่ยง
เออผมก็ถึงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ตัดหญ้าเวลาเราก็บอกเขาไปแล้วว่าให้ผมจะเข้ามารีวิวเนี่ย
อ่า งูสัตว์มีพิษมันมีทุกที่นะครับ อยู่ที่เราจะเดินระวังแต่มันจะชุมหรือไม่ชุมแค่นั้นเองที่เนี่ยไม่ค่อยมีหรอกเพราะตั้งแต่มาเนี่ย
เออ
เห็นมีคนอื่นอยู่ตัวเดียว
อ่ะไม่ใช่หัวงู
นั่นแหละ
เออ
เนี่ยเห็นไหมในร่องเนี่ยเราก็สามารถมีผักที่กินได้ด้วย
อะไรอ่ะ
ผักบุ้งไง
ผักบุ้งเออนี่เราก็ปลูกนี่ใหญ่ดิ
เออกินแล้วสายตาไม่สั้น
สายบัว เนาะ
อืม
ปลูกสายบัวเพิ่ม
ใช่
ผักกระเฉดเพิ่ม
ใช่
เออ
ผักกระเฉดสายบัวผักตับเต่า
เออ
ผักอะไรอ่ะ
ขันจอง
กันจอง นี่นี่นี่อีกร่องนึงปลูกฟักทองใช่ไหมครับ
อ่ะ
อ่าดูร่องนี้
ปลูกอะไร
พริก
นี่อย่าไม่ต้องให้ทิศอื่นชิมนะ
ชิมชิมต้องชิม
เอ้ยไม่ไม่ต้อง
เฮ้ยเราเป็นคนที่ต้องชิมทุกอย่าง
ไม่ต้องครับน้ำลายเหนียวเลยว่าอาคลิปก่อนนู้น
ดูดูนะนะผมไม่ใช่ใช้ stand-in นะครับ พริกอ่อนไม่เผ็ด
เผ็ดครับ
เฮ้ยเรามียาดับแก้
เขาบอกพริกสุพรรณนี่เผ็ดระดับหนึ่งเหมือนกันนะ
ดูนะ แค่นี้ก็เป็นเงินเป็นทองแล้วนะ กิโลละร้อยแล้วดูต้นหนึ่งนะ เนี่ยไม่ใช่ใบนะเนี่ย
อืม
เม็ดมันนะเนี่ย
เม็ดมันแต่มันยังไม่สุก
เออถ้าสุกแล้วมันต้องวันนี้แหละสุก
อ๋อ
ถ้าเป็นเลยพรุ่งนี้ปุ๊บ
มันเสาเลย
เสาเลยเออแปลก
นั่นนะ
อ่าดูนะฮะเนี่ยแค่นี้ มันอยู่แบบพอเพียงไง
อืม
พริก แล้วอีกร่องนึงจะเป็นตะไคร้
อ่ะ
พริก
เออ
ข่าอยู่อย่างเงี้ยครับ
เอ๊ะวันนั้นผมเข้ามาเมื่อสักอาทิตย์ก่อนก่อนเนี้ยเข้ามาดูเขาปลูกอะไรนะคะน้าผัก กาดได้ไหมเหรอ
อยู่อยู่อีกร่องนึง
อ๋อ
อ่ะดูนะอันนี้เราเดินไปมันจะข้ามไม่ได้เดี๋ยวเราเดินกลับทางนู้นเพื่อจะไปดูถนนใหญ่กัน
อ่า
อันนี้มาดูที่พักก่อนมาดูดิน้ำประปาแรงไม่แรง
หาหา
ที่ดื่มกินเลย
หาน้ำ
หา
อ่ะนะครับ
เออเอา
เราจะเดินเข้าไปมากครับหมา
เออ ไป
นะครับ <laughs> เนี่ยท่านใดจะมานะต้องบอกไว้ก่อนว่าหมาเขาดุนะ
อันนี้เขาไม่ได้มัดไว้นะครับ
เออตัวนี้ไม่ได้มัด
อ่า
มีตัวแดงอีกตัวนะ
ที่นี่ใช้น้ำประปาดูนะ ดูนะดูน้ำนะ อ่า
ไหลนะไหลนะ
อ่าเห็นไหม ไฟฟ้าดูสายนะนี่
หลอดไฟมี
นี่ นี่นะ มาดประปาอยู่ อยู่นี่ เห็นแวบๆเอออยู่นี่
นี่
อ่า ไอ้มะม่วงแถวเนี้ย
กระป๋องเข้าไป
ยังอยู่ในที่นะ ต้นเนี้ย
อ่า
นี่ดูที่รดน้ำเขานะครับ
อืม
เขาแค่ลอยไปแล้วก็จับสายยางฉีดแล้วก็ลากไปแค่นั้นเองนี่ อันนี้ยังอยู่ในที่เรานะ
โอ้โห
ดูนะ เนี่ยน้ำดอกไม้แท้ๆเลย
อืม
นะครับ ดก อันนี้เป็นโชคอนันต์ เนี่ยโชคอนันต์เนี่ยจะอยู่นอกเขต
อ๋อ
เขตของเราจะอยู่แค่ร่องนี้
นี่ประมาณนี้นี่นะ
ไหน
นี่นะนี่เนี่ย ใช่ไหม
อ่าไม่มันมีหมุดอยู่นี่
นี่ อ๋อ
อันนี้นะเอออันนี้อยู่ในที่อันนี้ก้ำกึ่งเดี๋ยวต้องรังวัดก่อน
อืม
เนี่ยเขาทำทางเข้าออกเพราะตอนนี้มันเป็นแปลงพี่แปลงน้องอย่างที่บอกตอนแรกไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเราซื้อแปลงนี้ปุ๊บเราสามารถเข้าทางด้านหน้าก็ได้
อ่า
เพราะของเรามันติดถนน
อืม
นี่ก็ติดถนนสองด้านเหมือนกันแปลงนี้นะครับ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูถนนกัน นี่มะนาวที่คุณอึ่งบอก
นี่ไง
อ่า
ดกนะ
พอจะต้มยำเดินมาเด็ดปั๊บ
เด็ดปั๊บ
บีบใส่ปากกรวบ
กรวบ เครื่องต้มยำ
เหล้าขาวเปียบ
โอ้ย <laughs> อันนี้จะเป็นส้มโอ
<laughs> อ่าส้มโอนครชัยศรี
อ่า
ขาวแตงไทย
แตงกวา
เอาเหรอ
อืม
ที่ดูโชคอนันต์
มันดกจริงๆ
ดกนี่ไหมม่วงเบาเขย่าหน่อยเดียวร่วงแล้วนี่หลักเขต นี่นะ เนี่ยที่ผมบอกมองไปเนี่ยยิงแล้วมันจะมี อ่า เสาปูนที่เราไปดูตอนแรกอะครับ
อ่า
อ่าอยู่ท้ายอะเท่ากับมันเฉียงผ่านมุมร่องไปเนี่ย
อ่า
อ่า เนี่ยนะแล้วก็ยิงตรงไปถึงถนนเลยนะตรงนี้ นี่นะน้ำดอกไม้ดูดิ
โอ้โหลูกใหญ่ๆนั้นเลย
เออ ซื้อมาสวนมะม่วงหรือสวนผลไม้มันดีอย่างหนึ่งนะครับ เอาเงินต่อเงินทุนต่อกำไรได้เลยเราไม่ได้เอาเงินมาจมมันสามารถต่อยอดได้เลยดีกว่าเราไปซื้อ
อืม อ่า
ที่เปล่ามันก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถวางแผนวางแผนวางผังอะไรได้ตามใจเรา
อ่า แต่เราต้องนับหนึ่งไง
อ่าอันนั้นกว่าจะได้เงินมันก็ต้องใช้เวลาแต่อันเนี้ย
อ่า
ทำมาปุ๊บเก็บขายท่านได้ตังค์ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยดอกดินอะไรไปเลยนะครับ
อ่าต่อยอดเขาเรียกต่อยอด
อ่าต่อยอดทางธุรกิจไปเลย
ครับ
เงินไม่จมนะครับนี่ เออ
ตอนนี้ท่านเออมีแล้วสมมติว่าท่านจองเป็นเจ้าของแล้วส่วนเนี้ย เออ มันเหลือเว้ยเรายังไม่ขายเนี่ยเอาฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้องได้สบายเนาะ
ดู แปลงนี้อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณเก้าสิบกิโลเอง
เออ
อ่าขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง อ่าเห็นไหม ต้นนี้อาจจะอายุเยอะหน่อยแต่ให้ผลผลิตได้เยอะมาก
อ่าเพราะมันไม่ได้เป็นพุ่มแบบหนาแน่นนะครับทำให้มันโปร่งไง
อ่า ดู เมื่อกี้นะจากหมุดนี้นะเนี่ยมาหาตรงธงสีชมพูเนี่ย
อ่า
อ่า นี่เลย ไอ้แถวเนี้ยไม่ใช่ของเราละ
อ่ะ
อ่าของเราจะอยู่ตรงนี้แนวนี้
เนี่ยเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ
อ่า
ปึ๊บ
พูดถึงเราทำทางลงอ่ะจะยิงเข้าไปได้เลย
อ่า
นะครับ
ทำทางลงนี่เราถมดินทับไปเลยได้ไหม
ดูนะหลักเขตอยู่นี่นะ
ฮะกำนัน
ฮะ
เราถมดินทับเลยใช่ไหมทำทางลงเนี่ย
ต้องมีท่อด้วย
อ๋อ
นี่ หลักเขต
ต้องมีท่อ
อ่า เห็นไหม
อ่า
หัวร่องเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นจุดรับน้ำ
อ่า
รับน้ำที่บอกว่ามาจากแม่น้ำท่าจีนถึงบอกเป็นทางโค้งเนี่ยเห็นไหมช่วงโค้งแต่โค้งไม่ได้โค้งหักศอกนะ
อ่า
โค้งท้องมังกรพอดี
อ่า
นี่แม่น้ำท่าจีนอยู่นี่ครับ
มาไปดูสิไปดูสิ
นี่นะ เนี่ยเป็นแม่น้ำสุพรรณบุรีหรือแม่น้ำท่าจีนนั่นเองเห็นไหม
อ่า
อ่า
น้ำมีแล้ว
ใช่
พอเขาลอกแต่แรกเขาปิดไว้เขาลอกคูคลองใช่ไหม
ตอนนี้ก็คนแปลงนี้ก็คนกรุงเทพมาซื้อเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เรียบร้อยไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันไม่ทัน
อ่า เห็นไหมถ้าดูจากแนวตรงอ่ะเห็นช่วงโค้งไหมฮะ แค่นี้ข้อเสียมันมีแค่นี้
อ่า
นะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้จากแปลงนี้คือผลผลิต ความอยู่ในเขตชุมชน
ไฟฟ้าประปา
มันมีหมดแล้ว
อ่าดึงแป๊บเดียวอินเทอร์เน็ตก็มีเนาะ
ใช่ แล้วดูในขณะที่สวนอื่นที่เราไปรีวิวมาน้ำน้อย นี่ พอมันอ้างอิงเรื่องความธรรมชาติมันเป็นแม่น้ำท่าจีนไง
อ่า
อ่าเห็นไหมร่องนี้ก็ปลูกมะเขือพวง
น่ะ
เห็นไหม
คืออันไหนที่ว่างๆพื้นที่ว่างๆเราก็ปลูก
สร้างมูลค่าให้กับที่ดิน
เออ
เนี่ยแล้วมันก็จะไปถึงธงชมพูจุดเริ่มต้นที่เราไปเดินตอนแรก
อ่า
อ่า ส่องเข้าไป เห็นไหมร่องสวยครับ อ่ามันก็จะเป็นกลางสวนนะฮะบ้านที่เราไปเดินมาเมื่อกี้
โหดูร่องร่องกว้างเอาเรือมาพายได้เลยเนาะ
อ่า มันเป็นร่องหัวตัดร่องวนได้
อืม
เห็นไหมท่อประปาใหญ่อยู่นู่นครับอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ่า
ไฟฟ้าอยู่ฝั่งตรงข้าม มีเพื่อนบ้านเยอะนะฮะ
แล้วไม่ไม่ไม่ไกลไอ ตัวจังหวัดเท่าไหร่
อ่าเราเลี้ยงปลาปลูกผักทำไมจะไม่ได้น้ำขอให้มีน้ำอย่างเดียว
เออ
ใช่ไหม อ่ะถึงธงชมพูนี้
อ่า
อ่ะนี่นะครับก็คือเราเนี่ยจะพาเดินตั้งแต่จุดเริ่มต้นเมื่อกี้นะเราอยู่เราอยู่ร่องนี้เราเดินขึ้นไปจนถึงที่พักยนท้ายแล้วกลับวนเข้ามาอีกรอบหนึ่งละ
อ่า ครับ
สี่ไร่สองงานกับอีกหกสิบสี่ตารางวานะฮะอยู่ที่ตำบล
หกสิบ อ่าใช่
สนามคลีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ราคาราคาบอกอีกที
ราคาตัวเนี้ยมัน สองจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ
อ่า
สองจุดเก้าห้า ล้านบาทได้เนื้อที่ได้ผลผลิตได้ ทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะแล้วคนเฝ้าก็มีแล้วคนดูแลก็มีแล้วอยู่ที่ท่านจะตกลงเอาหรือไม่เอาแค่นั้นเองนะครับก็ขอฝากแปลงนี้ไว้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า อ่า ครับผม
ผมเชื่อว่า หลายๆท่านคงจะจับจองไว้แต่ไม่ทันนะฮะก็ลอง
อ่า
มาดูรีวิวครั้งนี้ใหม่นะครับเราก็พยายามพยายามจะพาเดินทุกซอกทุกมุมรายละเอียดทั้งหมดอ่ะ
ครับ อ่า
โอเควันนี้เราสองคนสองตัวบาท
ของตัวบาท
อ่าตอนนี้เหงื่อเริ่มแตกแล้ว
ครับแล้วก็เผ็ดด้วย
<laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ฝากไว้ เป็นทางเลือกให้อีกส่วนหนึ่งนะครับอยู่
ใช่ครับ
อยู่ที่สุพรรณบุรีของเรานี่เองนะครับผมวันนี้เราสองตัวบาทก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ